สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้ว อันนี้ อันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท เข้ามาเสร็จ ตอนนี้ปิดเป็นเป็นเป็นอีกอ๋อ อันนี้แสดงว่ามาไม่ทัน มาไม่ทันไม่ได้แสดง เออ มาไม่ทันครับ อันนี้เป็นรอบสองครับ นี่รอบสอง เอฟ ซี แฟนคลับอุ้งอิงขายบัตรอยู่หน้างาน
พระดาวยศ
ครับ
มาจากโมงเจ้า
ไหน
เมื่อคืนเจ้ามาจาก
มาหอดแต่เมื่อคืนนี่แหละ <laughs> แต่ว่าได้เล่นนะ เดี๋ยวอุ้งอิงซื้อขายบัตรซอยไปน้องครับ อันนี้เป็นก๊อกสองเข้ามาไม่ทันเข้ามาว่าทันไม่ได้
บุญที่มี ในใจดวงนี้ อยากเป็นหมอ
รอบนี้คือ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
ลำจึงพามแก่พุทธหมอ
อันนี้ก็คือปล่อยรอบสอง
สามอย่างนั้นเสียใจ บอกดังความฝันพร้อมนำลูกนางในเส้นทางนี้ สับสนเก็บ
มาแล้วพี่น้องเขามาแล้ว อันนี้บัตรราคาร้อยแปดสิบครับบัตรราคาร้อยแปดสิบ แล้วก็สี ทางมีคันแดงพี่น้องครับ ครับทุกคนครับ เชิญข้างในเชิญข้างใน มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีครับ สาวแล้วพี่น้องครับ นี่ภูเขาซาครับบัตรราคาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ เชิญค่ะเชิญค่ะ ครับ
มา
นี่เป็นบัตรราคา ร้อยแปดสิบครับใครมาก่อน ใครมาก่อน หนึ่งทุ่ม บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท นั่งแล้วพี่น้องครับ
อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาตัว ตั้งตารอได้พอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้
ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วก็อย่าโอเอลังเลใจครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับมาก่อนนั่งหน้าครับมาช้าอาจจะนั่งหลังเนาะอ่ะวันนี้บรรยากาศปลอดโปร่งดีมากเลยอ่าพระจันทร์ขึ้นแล้วอ่าท้องฟ้า โปร่งใสอ่าวันนี้ยังไงก็มาสนุกสนานกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผ่านไปสักครู่หนึ่งครับเป็น ศิลปินของแฟนๆครับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรครับยังมีอีกหลายๆศิลปินครับพระเอกนางเอกสร้างสรรค์ความสุขให้กับแฟนๆครับฝากภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ นะตอนนี้ครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับวันที่สิบเจ็ดครับ
วันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างจ้าวันนี้ วันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้าง
กรกฎาคม พร้อมฉายทุกโรงทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากกับแฟนๆเอฟ
จ้า อ่า
ซี กับพี่น้องทาง
บอกบอกพิธีกรหรือยัง
สระบุรีกับพี่น้องจากใกล้กับไกลเอฟ
ขอให้เขาประชาสัมพันธ์ช่วย
ซีแฟนคลับจากหลายๆสถานที่กลับมาร่วม
โอเคจ้า
บุญกุศลสำหรับวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับภาพยนตร์ขายอ้อพร้อมฉายทุกโรงอ่ะมอบไปยังเอาอาจารย์มอสไปนี่ อ่ะ เปิดเพลงรอได้ครับอาจารย์มอสครับขอบคุณมากครับ
ตัวป่วนพี่น้องครับ ตัวป่วนจนได้นึกว่ามาดี นี่พี่น้องครับ ทีมงานบ้านหักกำลังเจรจากำลังคุยอยู่นี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ เอฟ ซี ตัวยงนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
นครนายกสระบุรี
เออใกล้แล้วว่าใกล้ใกล้ที่สุดแล้ว
ครับ
เออ
จะปิดเลย
จะ
แล้วเมื่อคืนไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นเมื่อคืนนี้ฝนตกไม่ได้เล่น
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ครับ เออ อ่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ไปสักนิดสักค่อยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง